สวัสดีค่ะ พับก้อนทองค่ะ ลักษณะเป็นแบบหมวกจี้กงที่ทำเป็นกันทั่วไปทรงฮิตเลยค่ะ กระดาษ เอ เก้า พับด้านริมแคบ ด้านที่สั้นกว่านี้นะคะ เข้าไปหนึ่งเซนค่ะ ที่ต้องพับเข้าไปนี่ก็เพราะว่าอยากให้เวลาที่เราเหน็บด้านข้าง เขาจะเหลือพื้นที่ให้เราเหน็บได้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่พับเลยเนี่ย เราจะเหน็บได้ริมมากๆ แล้วก็เวลาที่เรากางออกมา อย่างนี้นะคะ เขาก็มักจะหลุด เราก็จะได้ทองขนาดเล็กลงนิดนึงนะคะ และก็เป็นแบบ เอ เก้า เนี่ย ให้พับด้านที่ยาวกว่านะคะ เข้าไปหนึ่งนิ้วเลยค่ะปกติถ้าเราไม่พับเลยเนี่ย ด้านขอบแดงๆเนี่ย จะทำให้สูงทองตรงกลางเนี่ยจะเป็นหลุมลึกลงไปนะคะ ก็เลยพับ แล้วก็เวลากางออกมาเนี่ย จะได้ก้อนทองที่ใหญ่กว่าไม่พับริมนะคะ พับทรงนี้แล้ว ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ย จะได้ลักษณะทองเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนยังไม่กางก็ลักษณะเดียวกันอันนี้เป็นแบบไม่ได้พับด้านข้างนะคะ แบบดั้งเดิมเราจะได้ทรงนี้ และอันล่างนี่ก็คือแบบที่พับด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่กระทงกันค่ะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวไว้ เพราะว่าอันนี้ก็จะมีลูกๆหลานๆที่มาช่วยจัดกระทงตอนมีงานเทศกาลศาลเจ้านะคะ เพราะว่าเวลาคนซื้อเนี่ยเขาซื้อไปแล้วเขาถือไปเนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยติดกาวไม่ช่วยวางนิดนึงเนี่ย ทองก็จะหลุดหล่นลงไป เขา เพราะว่าเขาต้องซื้อหลายๆกระทงอะค่ะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวหนึ่งนะคะ แต้มกาวนิดนึง แค่พออยู่ เพราะว่าไม่งั้นบางทีเราเอาไปตั้งบูชาเนี่ยลมพัดบ้างหรือคนโดนนิดๆหน่อยๆเนี่ยทองก็หล่นออกมาจากกระทงนะคะ อันนี้ก็ให้ทำไว้เป็นแนวให้ลูกๆหลานๆได้ดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวไว้เวลาช่วยจัดตอนเทศกาล อันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด เก้าก้อนใหญ่ แล้วก็มีก้อนเล็กข้างบนนิดหนึ่งเป็นก้อนที่สิบนะคะ สิบก้อน หรือบางคนจะใส่เพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ สามารถเติมได้ด้านข้าง แต่ก็แค่นี้ก็พอดีแล้วค่ะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปสวัสดีค่ะ